ตะกร้าสานบ้านนาสวัสดีค่ะอาหายกันไปหลายวันเลยนะคะ ช่วงนี้ฝนตกไม่หยุดสักทีนะคะ ฝนตกทุกวันเลยนะคะ ยังไงก็สวัสดีทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะพอดีคลิปนี้นะคะจะพามาอ่าทำสายกระเป๋านะคะ แล้วก็จะพามาดูวิธีใส่อ่าสายกระเป๋านะคะ ว่าใส่ยังไงให้ดูแน่นนะคะ แน่นแล้วก็ใส่ของได้เยอะใส่รับน้ำหนักได้เยอะนะคะ สัญญากับลูกค้าท่านหนึ่งไว้ว่าจะทำให้ดูแต่ทีนี้ฝนตกไม่หยุดสักทีนะคะ ตกทุกวันเลยเลยไม่ได้ทำนะคะ คลิปนี้ถือโอกาสดีนะคะ ก็มาทำคลิปนี้ให้ดูนะคะ ก่อนที่จะไปใส่สายกระเป๋านะคะ นี่ก็คือตัวกระเป๋าของเรานะคะ จะเป็นสีนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปใส่สายนะคะ เราก็มาดูวิธีการถักกันก่อนนะคะอ่าจะถักอันนี้จะเป็นสายเปียสามนะคะ นี่ ชุดหนึ่งจะมีอยู่สามเส้นแบบนี้นะคะ นี่ จะมีอยู่สามเส้นแบบนี้ อันนี้คือเราจะถักให้ยาวนะคะ จะจะถักประมาณประมาณห้าสิบห้าถึงหกสิบเซนติเมตรนะคะ อันนี้ก็จะอ่าร้อยหกสิบนะคะ สีขาวนะคะ สีขาวที่อยู่ตรงกลางเราจะเราจะตัดร้อยหกสิบเซนติเมตรนะคะ ส่วนตัวนี้เราก็จะตัดอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเซนติเมตรนะคะ สองเส้นนี้นะคะ แล้วก็รัดหนังยางไว้อ่ะจากนั้นก็สีขาวนะคะ ที่ยาวหกสิบเซนติเมตรเราจะเอาไปไว้ตรงกลางแบบนี้นะคะ นี่ สอดเข้าไปตรงกลางเส้นแบบนี้ นี่ของเราจะเป็นสีม่วงกับสีขาวนะคะ นี่ สีม่วงกับสีขาวแบบนี้ จากนั้นก็เอาเส้นนะคะ ความยาวหกสิบเซนติเมตรนะคะ สอดเข้าไปตรงกลางนะคะ หนึ่งเส้นแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะมาถักกันเลยนะคะอ่ะสำหรับวิธีการก็คือนะคะ พอเข้าไปตรงกลางแบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็เอาเส้นที่อยู่ด้านล่างนะคะ พับออกขึ้นมาด้านบนแบบนี้ นี่เห็นไหม จากนั้นก็พับเส้นที่อยู่ด้านบนลงไปนะคะ นี่ก็จะเป็นคู่ด้านนี้ จากนั้นก็เหมือนเดิมค่ะ เอาที่อยู่ด้านล่างพับขึ้นมา แบบนี้ แล้วก็เอาเส้นที่อยู่ด้านบนพับลงไปด้านล่าง เนี่ยก็จะมาเป็นคู่กันแบบนี้นะคะก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ทำกันไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ เอาเส้นที่อยู่ด้านล่างนะคะ พับโค้งขึ้นมาด้านบน แล้วก็เส้นที่อยู่ด้านบน พับลงไปด้านล่างแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหม ไม่ยากเลยนะคะ ง่ายๆ วิธีการถักสายกระเป๋าเปียสามนะคะ ง่ายๆก็แบบนี้เลยนะคะ เราก็จะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะได้ความยาวตามที่เราต้องการนะคะ นี่ อันนี้คือเราจะถักประมาณให้ได้ห้าสิบถึงห้าสิบห้าเซนติเมตรนะคะ มาดูกันว่าจะได้หรือไม่ได้เนาะ เราก็จะถักกันแบบนี้นะคะ พอดีนะคะที่จะทำคลิปนี้ก็คือเราสัญญากับลูกค้าท่านหนึ่งไว้ว่าจะมาทำคลิปนะคะ สอนวิธีการใส่สายนะคะ ให้ดูว่าใส่สายยังไงจะให้ดูแน่นนะคะ และแข็งแรงนะคะ เวลาเราหิ้วของหนักจะได้ไม่หลุดเนาะ ค่ะแล้วก็ ถักให้มันสวยๆด้วยนะคะ นี่ พอดีฝนตกติดต่อกันหลายวันมากเลยค่ะ ช่วงนี้ติดต่อกันทุกวันทุกวันทุกวันเลย เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปสักเท่าไหร่นะคะ ตกอืมตกทั้งวันเลยค่ะ แล้วก็ฟ้ามืดๆด้วยนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปลงให้ดูกันเนาะเนี่ย วันนี้ก็ได้โอกาสดีนะคะ ฝนไม่ตกนะคะ แล้วก็ ไม่มีแดดนะคะ วันนี้ฝนไม่ตกแต่ก็ไม่มีแดดนะคะ ก็เลยถือโอกาสดีมาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูวันนี้นะคะ ถ้าฝนตกเนาะบ้านของเราเป็นเป็นอ่าอะไรอะ หลังคาของเราเป็นสังกะสีนะคะพอฝนตกมาทีก็เสียงดังมาก เราพูดก็ไม่ได้ยินหรอก เพราะว่าเสียงฝนก็ดังเนาะฝนตกหนักนะคะ ช่วงนี้ฝนตกแรงมาก ตกทุกวันเลยนะคะ ช่วงเช้าเราก็ส่งของลูกค้าด้วยทั้งฝนตกนะคะ กลับมาก็ฝนตกไม่หยุดสักทีก็ไม่ได้มีโอกาสได้ ลงคลิปสักทีนะคะ ช่วงนี้คลิปเก่าๆก็ ไม่ค่อยได้ถ่ายไว้ด้วยนะคะ เราก็ทำคลิปลงคลิปวันต่อวันเนี่ยได้ถ่ายเราถึงได้ลงนะคะ ถ่ายคลิปไว้ถึงค่อยจะได้ลง นี่ เราก็จะถักไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ ให้ได้ความยาวตามที่เราต้องการ ก็คือเส้นที่อยู่ด้านล่างก็พับออกมานะคะ เนี่ยเราก็ไม่ได้บีบได้อะไรเลยนะคะ ก็ถักกันไปแบบนี้เรื่อยๆ อย่าดึงให้แน่นมากนะคะ นี่ ถักกันไปเรื่อยๆ อ๋อ อันนี้เพิ่งจะได้สี่สิบเซนเองนะคะทุกคน เราตัดหนึ่งร้อยสามสิบเซนติเมตรสงสัยจะไม่ได้ถึง ไม่ได้ถึงห้าสิบเซนละมั้งนี่ เดี๋ยวลองหาสายวัดมาวัดดูนะคะ ว่าจะได้ถึง ห้าสิบเซนติเมตรหรือเปล่านะคะ จากนั้นเราก็รัดหนังยางไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าด้านนี้เหลือสั้นแล้วเนาะ แต่เหลือสั้นก็พอที่จะสอดได้อยู่นะคะ อ่าแล้วก็มาสานต่อด้านนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าด้านนี้เมื่อกี้เราเหลือไว้ยาวมากเลยเนาะ นี่ ด้านนี้เราก็จะพลิกมาด้านนี้นะคะ ให้เขาเป็นลายของเขาเนาะ พลิกไปตามลายเขานะคะ อ่าได้อีกรอบหนึ่ง โอเค จากนั้นก็รัดหนังยางไว้เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปหาสายวัดมาวัดก่อนนะคะ ว่าได้ความยาวเท่าไหร่แล้วนะตอนนี้นะคะ ใช้สายวัดวัดดูนะคะ เอ้ยน่าเสียดายจังเลย ไม่ถึงห้าสิบเซนนะคะทุกคนได้สี่สิบเจ็ดเซนติเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องตัดเพิ่มแล้วแหละ ไม่ได้ถักนานนะคะ ก็เลย ค่อนข้างที่จะลืมไซส์นิดนึง นี่เราถักออกมาก็จะได้สายแบบนี้นะคะ จะสั้นไปหรือเปล่าสำหรับกระเป๋าใบใหญ่เรามาวัดดูก่อน ค่อนข้างที่จะ สั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้สายยาวกว่านี้เนาะ แอบไปเปลี่ยนเป็นเส้นยาวมาแล้วนะคะ นี่แอบไปถักเส้นยาวมาแล้วก็ถักเหมือนกันนะคะ ทุกคนถักเหมือนกันเลยนี่นะคะ นี่อันนี้เราตักถักอ่าให้ได้ความยาวหกสิบเซนติเมตรนะคะ เราตัดเส้นเส้นสองเส้นนี้นะคะ อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรนะคะ ถ้ามือใหม่หัดสานก็เป็นหนึ่งร้อยหกสิบห้าก็ได้นะคะหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรก็ได้นะคะ เส้นกลางแล้วก็หนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรนะคะ จากนั้นเราก็มาดูวิธีการนะคะ ใส่กันเลยนะคะ ใส่สายนะคะ หลายคนถักสายเป็นแล้วอาจจะใส่สายยังไม่เป็นก็มีนะคะอ่ะวิธีการใส่สายนะคะ เราก็จะสอดเส้นสีขาวนะคะ ลงไปตรงนี้ตามช่องที่เราต้องการได้เลยนะคะ นี่ เห็นไหม ทุกคนเห็นไหมคะ มืดไปไหม เดี๋ยวขออนุญาตเปิดแฟลชแป๊บนึงโอเค นี่นะคะ เนี่ย เราก็สอดไปในลำดับ ที่เราต้องการได้เลย เส้นที่เท่าไหร่แล้วนี่ไง นี่นะคะ เราจะสอดเส้นให้อยู่ด้านนอก แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ว่าเส้นเราจะเหลือยาวนะคะ เราก็สอดเก็บลงมาเรื่อยๆเลยนะคะ ให้เขามาถึงก้นเลย เพื่อที่จะเขาจะได้รับน้ำหนักได้เยอะนะคะ พอเวลาเราใส่ของหนักนะคะ ก็จะไม่หลุดเนาะ ใส่ของที่แบบรับน้ำหนักได้เยอะๆนะคะ นี่ แล้วก็เก็บตัวสองเส้นยังไงให้สวยนะคะ นี่ เราก็จะมาสอดเก็บอยู่ตรงก้นเลยนะคะ นี่ นะคะ เห็นไหม เราสอดมาถึงก้นเลยนะคะ แล้วเราก็สอดเก็บแบบนี้นะคะ นี่วิธีการสอดเก็บนะคะ นี่สอดเก็บให้สวยงามนะคะ เราต้องสอดเก็บแบบนี้นะคะ เห็นไหม เรียบร้อยค่ะ เนี่ย เราก็สอดไปตามช่องนี้เลยนะคะ เหลือยาวเราก็สอดไปเลยค่ะ สอดเก็บไปแบบนี้นะคะ ข้างนี้ก็เหมือนกันนะคะ ข้างนี้เราก็จะสอดนะคะ สอดให้ยาวลงไปจนถึงก้นตะกร้าเลยนะคะ เพื่อที่จะได้รับน้ำหนักได้เยอะเนาะ เนี่ยพอเวลาเราใส่ของหนักนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ว่าสายจะขาดสายจะหลุดอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยถ้าใบใหญ่เราจะสอดแบบนี้นะคะ ถ้าใบใหญ่เราก็จะสอดแบบนี้ตลอดเลยนะคะ ให้ balance กันกับอ่าตัวตะกร้าของเราเนาะ เพราะว่าตะกร้าใบใหญ่เผื่อคนบางคนใส่ของที่แบบมีน้ำหนักอย่างเงี้ยค่ะ ใส่ของที่น้ำหนักเยอะๆอย่างนี้ นี่ สอดเก็บข้างไหนก็ได้นะคะ นี่ บางทีก็แอบสอดยากนะคะ ไม่ได้ถือกรรไกรมาด้วย ไม่ได้ถือกรรไกรมาด้วยนะคะถ่ายคลิป อ่ะ นี่นะคะ สอดไปแบบนี้นะคะ สอดไปแล้วก็ตัดเก็บได้เลยนะคะ ส่วนสองเส้นนี้นะคะ เนี่ยก็ดึงหนังยางออกนะคะ เห็นไหมสองเส้น จะมีเส้นที่อยู่ด้านบนและเส้นที่อยู่ด้านล่าง สอดเส้นที่อยู่ด้านล่างก่อนนะคะ สอดไปทางนี้ นี่เห็นไหม สอดเส้นที่อยู่ด้านบนก็สอดมาข้างนี้ นี่เขาก็จะไขว้สลับกันอยู่แบบนี้เห็นไหมคะ เนี่ย ก็จะไขว้สลับกันอยู่แบบนี้ จากนั้นก็ ต่อเส้นนี้ลงตรงนี้ ได้เลย นี่ เส้นนี้ลงตรงนี้ ไม่แน่ใจว่าเรา สอด ผิดข้างหรือเปล่าเนี่ย มันลงคนละสีเลยนะเนี่ย ไม่เป็นไรได้หมด โอเค แล้วก็สอดมาแบบนี้เลยนะคะ สอดเก็บไปด้านข้างแบบนี้ นี่นะคะ เนี่ยก็สวยงามเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะดูเรียบร้อยกว่ากันนะคะ เนี่ยเห็นไหม สอดเก็บแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ตัดเก็บตัวนี้ได้เลยนะคะ เรามาดูฝั่งนี้อีกรอบนึงนะ เอาเส้นที่อยู่ด้านล่างก่อนนะคะ เอาเส้นที่อยู่ด้านล่างสอดมาฝั่งนี้ แบบนี้ นะคะนี่ แล้วก็เส้นที่อยู่ด้านบนเราก็จะสอดมาฝั่งนี้ ฝั่งที่ฝั่งที่เส้นเขาชี้มานั่นแหละ นี่สอดมาแบบนี้ จากนั้นก็โค้งเก็บลงแบบนี้ เนี่ยเขาก็จะเป็นสามเหลี่ยมอยู่แบบนี้นะคะ นี่ดึงให้แน่นเลย นี่นะคะ นี่ จากนั้นก็สอดเก็บ ด้านนี้อีก แบบนี้นะคะนี่ ข้างนี้แล้วก็สอดเก็บไปแบบนี้เลย นี่เห็นไหมคะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะตะกร้าของเรา ดูสายตรงนี้ดู ดูแน่นๆไปไม่ยังไงไม่รู้นี่ เปียกนี่ถ้าใบใหญ่เราก็จะใส่สายแบบนี้นะคะนี่เห็นไหม แล้วก็อีกข้างหนึ่งนะคะ จากนั้นก็ตัดเก็บได้เลยนะคะ อีกข้างหนึ่งแล้วก็จะสอดใส่เหมือนเดิม เนี่ย ทำเหมือนกันทุกอย่างเลยนะคะ เหมือนฝั่งนั้นนะคะ ดึงหนังยางออกนะคะ แล้วก็เส้นที่อยู่ข้างล่างสอดมาด้านนี้ก่อน นี่ เส้นที่อยู่ด้านบนเราก็สอดมาฝั่งนี้ นี่ จากนั้นเราก็เก็บลงมาแบบนี้ เห็นไหม เนี่ย นะคะ นี่นะคะ ไม่ว่ากันนะทุกคน เพราะว่าบางคนนี่ทำไม่เป็นจริงๆ ใครทำเป็นแล้วก็ผ่านได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ หลายคนก็ไม่เป็นจริงๆนะคะ นี่ จากนั้นก็ตัดเก็บปลายเส้นได้เลยนะคะ เรียบร้อยนะคะ พอเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะ เนี่ย สายของเขานี่นะคะ นี่ วิธีการเก็บสายก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะใส่ของได้เยอะนะคะ รับน้ำหนักได้มากนะคะ เพราะว่าเราสอดนะคะ เนี่ย เวลาเราสอดเราสอดเก็บมาถึงก้นตะกร้าเลยนะคะ นี่เห็นไหม ก็จะรับน้ำหนักได้เยอะนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนะคะ เข้ามาชมคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้คราวหน้าจะพาทำอะไรกันอีกนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้แล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ